ไม่ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ต่อไปนี้คิดว่าเป็นหรือยัง
แล้วครับ
เอาวัสยา
ก็ได้เรียนรู้เคสใหม่เพิ่มมากขึ้นอีกเคสหนึ่งอะค่ะ ก็คือถ้าคราวหน้ามีเคสที่เป็นลักษณะแบบนี้มา ก็จะได้รู้ว่าเออเคยเจอเคสแบบนี้แล้ว จะได้
แล้วคิดว่าซักประวัติเป็นหรือเปล่า
ก็เรียนรู้ซักประวัติที่ถูกต้องยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
วสิน
ได้เรียนรู้การซักประวัติและตรวจร่างกายที่ถูกต้องมากยิ่งขึ้นครับ
คิดว่าสำคัญไหม
สำคัญมากครับ
สำคัญไงฮะ
เพราะว่าเป็น ปัจจัยหลักที่ทำให้เราสามารถวินิจฉัย โรคของผู้ป่วยได้
ใช่ที่วสินพูดเนี่ยสำคัญนะที่ผมเริ่มแล้วตั้งแต่ตรงนี้เป็น foundation เป็นรากฐานเป็นฐานราก ของของการเป็นแพทย์ที่ดี นะ ถ้าสมมติว่าเราวินิจฉัยไม่ถูกต้องเนี่ยนะ มันจะเราจะเข้าป่าไปเลย นะ ชาตรงนี้เอ๊ะอยู่ที่ตรงนู้นหรือเปล่าไปหาที่จริงมันอยู่อยู่ที่ตรงนี้แหละแต่เราไปค้นที่เออเอ๊ะอยู่ตรงตรงตรงนี้ตรงรู้ก็ได้นะอยู่สูงกว่านี้ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นประวัติที่ที่ถูกต้องเนี่ยสำคัญนะ ว่าคุณจะเป็น surgeon ที่ดีเนี่ยนะก็ต้องเป็นเป็นซักประวัติให้ดีตรวจร่างกายให้ดีก่อน นะไม่เป็นหมออะไรทุกหมอแหละสูสันเม็ดเด็กหมอคลอด ไม่ใช่เอามีมีแต่เออมีฝีมือผ่าตัดอย่างเดียวนะ เพราะถ้า diagnosis ผิดมันผิดหมดนะนะฮะ ทัศสุดาคนสุดท้ายเรียนอะไรบ้าง
ก็ได้รู้วิธีซักประวัติที่ถูกต้องอะค่ะ เพราะว่าต้องแบบเปิดโอกาสให้คนไข้เล่าก่อน แล้วก็ถามประวัติ การเจ็บป่วยครั้งนี้อย่างละเอียด ให้คนไข้เปิดโอกาสให้คนไข้เล่าก่อนในตอนแรก
ครับ ใช่สิ่งที่ฉัตรสุดาพูดเนี่ยสำคัญมากๆทีเดียวทุกวันนี้เนี่ยเราจะ เก็บประวัติ ไม่ถูกต้องอ่ะ ทุกทีเราจะเข้าไปไงตรงรีเข้าไปซักซักซักแต่ไม่ใช่ ก็เริ่มต้นได้ฟังฟังก่อนฟังแล้วสรุปว่าเออมันมี symptom อะไรบ้างนะฮะ ใน present illness จะสำคัญที่สุด ฮะ ฟังแล้วก็ต้องสรุปให้ได้ว่ามีมี symptom หลักๆอะไรบ้าง นะฮะมีอย่างเงี้ยมีไม่ไม่มีมีเรื่องชาเรื่องหนึ่ง แล้วก็มีเรื่อง weakness แขนขาอ่อนแรงอีกอีกเรื่องหนึ่งก็มีแค่สองเรื่องนั่นเอง นะ นี่พอได้ตรงนี้แล้วเนี่ยก็ต้องเปิดโอกาสให้เล่าอีกว่าชานี่นะแทนที่เลยเริ่มต้นซักคิดว่าไม่ใช่อย่างนั้น นะ ให้เล่าให้ละเอียดที่สุดถ้าได้ข้อมูลไม่ครบตอนนี้เราไปเริ่มถามแล้วนะอันนั้นเป็นวิธีการที่ถูกต้อง
Non specific
ช่วยหยิบ โทรศัพท์มือถือให้คุณวงเดือนนะ เอาแล้วมันก็ก็จบแล้ว ขอบคุณคุณวงเดือนมากๆครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอให้หายเร็วๆนะ แต่ต้องดูแลตัวเองดีๆนะ
ครับ